จะเป็นยังไงถ้าทีมชาติเหล่านี้มีสนามฟุตบอลเป็นของตัวเองและขอบอกกันนะว่าแต่ละสนามโคตรเจ๋งโคตรแปลกโคตรสวยห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดก็จากคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าขอสนามแปลกๆหน่อยครับเดี๋ยววันนี้พี่จัดให้แปลกสวยแน่นอนก็อย่างที่บอกนะครับพิมพ์อะไรมาผมก็อ่านแล้วถ้าทำได้ก็จะทำให้เนี่ยขอสนามแปลกแบบนี้พี่ก็จัดให้นะวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดเพิ่มรายการโปรดไปเลยนะครับเผื่อกลับมาดูย้อนหลังได้จริงๆแล้วมีอีกหลายเมนต์นะครับที่ขอพวกทีมชาติบราซิลอาร์เจนตินาอะไรแบบนี้แล้วก็ขอสนามแปลกๆหน่อยวันนี้พี่มัดรวมมาให้ทีเดียวเลยสนามแปลกของทีมชาติโอเคไหมแล้วเพื่อนๆเชียร์ทีมอะไรสนามของทีมชาติเพื่อนๆจะแปลกและเท่ขนาดไหนไปดู ก็มาเริ่มทีมแรกกับโครเอเชียนะครับผมกับตารางหมากรุกสีแดงขาวแบบนี้นะครับผมเออสวยนะคือถ้าเป็นสนามแบบนี้ผมก็อยากไปสักครั้งนะครับผมใครที่ชอบสีแดงสีขาวแบบนี้ถูกใจแน่นอนดูเอ้ยสนามมันเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนเพื่อนๆเคยเห็นปะเออผมว่ามันแปลกดีนะโคตรเฟี้ยวเลยแล้วมาต่อที่ทีมชาติบราซิลนะครับผมมันก็จะเป็นคอนเซปต์แบบเหมือนธงชาตินะครับผมเป็นสีแบบเหลืองเขียวน้ำเงินแบบนี้คือตามคอนเซปต์เป๊ะๆนะครับผมใครเป็นแฟนเนย์มาร์นะครับผมอยากไปที่นี่แน่นอนนะครับสนามของบราซิลและใครเป็นแฟนบราซิลถูกใจไหมสนามแบบนี้แล้วก็มาต่อที่สนามของโมร็อกโกนะครับผมใครเป็นแฟนฮาคิมซีเยกผมบอกเลยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ฮาคิมี่เนี่ยชอบแน่นอนกับสีแดงเขียวแบบนี้นะครับผมแล้วคือคอนเซปต์แบบโคตรสวยนะเออสีแดงเขียวๆแบบเนี้ยมันเหมาะกับสนามจริงนะครับผมใครเป็นแฟนโมร็อกโกพิมพ์มาบอกได้นะจ๊ะว่าชอบเปล่าโคตรเท่แล้วก็มาต่อที่สนามของเนเธอร์แลนด์นะครับผมใครเป็นแฟนพี่เวิร์ดโดยยองกักโปอะไรพวกนี้นะดูนะเขาเป็นคอนเซปต์สีส้มแบบนี้นะครับผมเอ้ยน่าสนใจนะถ้าเกิดใครเป็นแฟนเนเธอร์แลนด์ผมบอกเลยถูกใจแน่นอนกับสีส้มที่มันแบบปี๊ดๆแบบนี้นะครับผมใครชอบสีนี้ชอบสนามนี้พิมพ์มาบอกได้นะจ๊ะแล้วก็มาต่อที่ทีมชาติอังกฤษนะครับผมก็คือสนามสุดล้ำแบบนี้นะครับผมผมอยากไปแน่นอนนะครับเพราะดูโคตรเท่ครับผมแล้วก็เรื่องสีก็จะเป็นแบบสีแบบทีมชาติเลยนะครับผมขาวแดงน้ำเงินอะไรแบบนี้ก็ปนเปแบบสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆแล้วก็มาสนามต่อไปของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมโอ้โหถ้าไม่สวยไม่ปังไม่ใช่ประธานแน่นอนนะครับผมใครเป็นแฟนฝรั่งเศสเป็นไงครับชอบไหมสนามแบบนี้คือโคตรล้ำเลยเนอะแล้วมันก็จะมีสีแบบน้ำเงินแดงแบบเบลือบๆแบบนี้เออยังเป็นคอนเซปต์อยู่นะผมว่าสวยดีนะใครเป็นแฟนทีมชาติฝรั่งเศสเป็นไงครับเท่บอและสนามต่อไปเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจผมในการโปรดแล้วก็แชร์ผมหน่อยได้ไหมครับแชร์และถ้าคุณเข้ามาดูในคลิปแรกยินดีต้อนรับนะครับผมลองพิมพ์ขออะไรได้นะครับผมอยากได้คอนเทนต์แบบไหนอะไรไงสามารถพิมพ์ขอได้นะและใครที่ช่วยแชร์อะไรมาแล้วขอบคุณจากใจจ้ามีกำลังใจในการทำคลิปเยอะเลยและมีคลิปมาในช่องอีกเยอะเลยนะครับผมโอเคไม่ขัดเวลาแล้วไปดูกันต่อก็ได้เหลืออีกไม่กี่ทีมเองนะไปดูแล้วก็มาต่อที่สนามของทีมชาติโปรตุเกสนะครับผมของพี่โดนะครับผมพี่โดจัดให้คือต้องโหดอยู่แล้วนะครับผมคือเอาให้ล้ำสุดๆอ่ะเออให้เท่ให้เฟี้ยวสุดๆอ่ะเป็นไงครับแฟนโปรตุเกสแฟนพี่โดเป็นไงครับชอบสนามอันนี้ไหมผมว่าสวยดีนะล้ำจัดอ่ะแล้วก็มาถึงสนามสุดท้ายสนามของแชมป์โลกนะครับอาร์เจนตินาเป็นไงครับเฮียเมสซี่จัดให้บอกว่าระดับเฮียระดับเซียเนี่ยจัดให้อยู่แล้วกับฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับแบบนี้คือสนามก็เป็นฟ้าขาวแหละครับแต่คือแบบโคตรล้ำคือล้ำยุคผมว่าไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยมั้งเนี่ยเออเนี่ยสวยไหมเออเพื่อนๆชอบไหมใครเป็นแฟนฟ้าขาวอาร์เจนตินาเป็นแฟนเฮียเมสซี่พิมพ์มาบอกได้นะว่าชอบและถูกใจเปล่าแล้ววันนี้ผมหวังว่าสนามที่ผมมาให้ดูจะถูกใจเพื่อนๆนะเออชอบใช่ป่ะชอบกันใช่ไหมเออแล้วขอถามหนึ่งคำถามนะว่าถ้าเลือกไปดูได้หนึ่งสนามจะไปดูสนามไหนพิมพ์มาบอกได้ไหม คือผมก็แค่อยากรู้ว่าเพื่อนๆชอบสนามไหนมากที่สุด ถูกใจสนามไหนมากที่สุดอะไรแบบนี้และไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากได้อะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาจ้ะขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับยังมีคลิปสนุกๆอีกมากมายอยู่ในช่องสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับส่วนท่านใดอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ